เอาละครับสำหรับอีกหนึ่ง ID ครับผม ก็ดูกันคร่าวๆนั้นน่าจะเยอะกว่า ID หลักของผมนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคืออันนี้เลย แพ็คคละปี เลส30นะครับ กล่องกุญแจสีม่วง อีกหนึ่งชิ้น นี่ไม่รู้ได้มายังไง โอ้ กุญแจทองนี่มัน แย่ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน FIFA Online 3M นะครับผม โอเค ใช้งานครับ มา อ๋อ เดี๋ยวของขวัญปีใหม่ก่อนนะ จัดไปครับ ไอ้ 10U ท็อป100นี่ก็ โอเคนะ เหมือนกุญแจจะเยอะนะครับ โอเค บัตรสุ่ม EP ขึ้นมาเป็นพันชิ้นเลยนะ ขอมากกว่า เท่าไหร่ดี ขอ8ล้านครับ ดูดิจะได้ไหม อ้าว อะไรวะ 5ล้าน ไอดีที่แล้วยังได้ตั้ง7ล้านเลยนะ แจม่วง 10U เฮ้ย ลอยชื่อมา หลายใบแล้วเนี่ย สุ่ม EP ครับ 3,000 ถึง 20M นะครับ เงา ไม่ได้การนักเตะเลยนะเนี่ย โอเคได้มาใบเดียว 300 ชื่อด้วยไง อันนี้เดี๋ยวค่อยไปเปิดเองนะครับ มีตัวจ้างนักเตะ 10 ชิ้น กุญแจไอ้นั่นอีก กุญแจเงินยูโร 08 อีก 8 ชิ้นนะ นี่อะไรอีกเนี่ย โอเค ดูเหมือนเราจะต้องไปซื้อใน PC นะครับ โอเคมา 10 ตัวนับด้วยนะเพื่อนๆ ตัวที่ 1 ครับ ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ครับ ตัวที่ 4 ดีนะ เควิน เดบรุย ไม่เกินล้านห้า ตัวที่ 5 เอ้ย อะไรวะ ตัวที่ 6 ทำไมมันชอบแบบเป็นนักเตะตัวเดิมอะ เฮ้ย เกือบเกินครับ ตัวที่ 7 โอ้โห กุลเหรอ แค่2ล้านเนี่ยนะ ตัวที่ 8 ครับผม ตัวที่ 9 สุดท้ายครับผม โอเคก็ได้กุลมาตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับผม มาครับผม ก็กุญแจเงินนะไม่มีอะไร เอาละครับเพื่อนๆมันมาแล้วนะครับผม โอ้โห 300 ชื่อได้เซอร์จิโอ รามอส บ้าไปแล้วนะครับ 200 ชื่อเนี่ย บอกไว้เลย หลักพันครับผม เฮ้ย ล้านอัพมารัวๆเลย รัวๆมาเรียงๆ มาโชว์พลัง 300 ชื่อ ดับ 300 หน่อยมา 10 ยู สไนเดอร์อีกอะ บั๊กปะเนี่ย คนต้องได้กันเยอะมากแน่ๆเลยนะครับ พลัง 200 ชื่อมาหน่อย นี่ไง มันต้องอย่างนี้ มันต้องหลักหมื่นหลักพันนะครับผม เอ้ย คาซิยาครับ ทำไมไม่ได้รามอสใน 10 ยูก็ไม่รู้เนาะ มาครับ 100 ชื่อ โอ้โห เบนเซม่าอีกแล้ว ไม่รู้ว่ามันทำไมมันต้องได้อะไรที่มันเหมือนกันไม่รู้นะ ไอดีนู้นได้ ไอดีนี้ก็ต้องได้อะไร อีวานโนวิชครับ เฮ้ยนี่แบบ โอเคนะ เปิดได้โอเคเลยนะครับ ตัวแบบล้านอัพ เนี่ยอยู่แค่ประมาณนี้แหละ เนี่ยครับ เปิดได้ดีอะเนี่ย มาลุ้น World Best กัน นักเตะ World Best เป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างจะก้ำกึ่งนะ ถ้าเพื่อนๆจะ ทำทีมแบบ World Best หรือตำนานดีผมแนะนำเป็นตำนาน ตำนานนี้มันจะ มีความโกงที่แบบ อารมณ์มันจะล็อกความเร็วที่แบบ 85 อัพ แทบทุกตัวเลยนะ ถ้ากองหน้าเนี่ย 89 90 ทุกตัวนะครับ แล้วอึดมันจะไม่มีต่ำกว่า 80 นะ ตำนาน มันคือความโกงนะ มันก็เลยน่าใช้กว่า แล้วราคามันก็ไม่ได้ ในช่วงที่ราคาปกติมันไม่ได้แพงเวอร์ตำนาน มาการ์ดไอ้พวกนี้100 อัพ ไม่ใช่100 อัพดิ เปิดมาได้1ล้านอัพยาก เฮ้ย อันนี้ต้องมาแล้ว แต่ผมเห็นคนเพิ่งได้แบบพวกฟานบาสเทนไปนะ ฟานบาสเทนก็ <laughs> น่าตกใจนะครับ ในเซิร์ฟเกาหลีนี่ ราคา เรียกว่าดิ่งเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า มันโหดน้อยลงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ย เดโรซี่อะ ของเซิร์ฟไทยมันก็เริ่มลงมา ผมจำได้ว่าคลิป มีอยู่คลิปหนึ่งอะ ที่เป็นรีวิวฟานบาสเทนนะครับ ก็ เหมือนเป็น ID ของน้องคนหนึ่งที่แบบ ชอบฟานบาสเทนมากนะ แล้วก็ขายทั้งทีมเพื่อมาซื้อฟานบาสเทนตอนนั้นแบบ <laughs> ตอนนี้คงแบบ รู้สึกเงิบนะ โอ้โห นี่เบส50นะ ไอ้นี่อีกแล้ว อ๋อ มันแจกใช่ป่ะ แจกตอนมัน ลงทะเบียนครบนู่นครบนี่อะไร โอ้โห ซินวาเหรอ น่าจะได้ของ06นะ มาครับ ลุ้นตำนาน ไปกันเร็วๆเลยแล้วกัน มันจะมาเดี๋ยวมันก็มาเอง แต่ที่มันไม่อยากมาเพราะว่า เคยได้มาแล้วไง นะฮะ ให้ซ้ำไม่ได้หรอฮะ เอ้า โวเบสยังมีนะ ขอ100,000อัพสัก3ตัว 1แล้วครับ 2แล้ว 3เอาได้ละ <laughs> แสนอัพหมดเลยเปล่า เฮ้ย โอ้โห โจมาสบุลเลอร์ 1 ล้าน โอเคนะครับ การ์ดพวกนี้ ได้นักเตะ1ล้านอัพ โคตรพอใจแล้วนะ มุลเลอร์ทำไมมันแพง ซึ่งผมบอกได้เลยว่า engine หน้ามุลเลอร์มันใช้ ประสิทธิภาพมัน drop ลงเยอะ เพราะมันเป็นตัวที่ความเร็วไม่จัดจ้าน engine เก่าเนี่ยมันได้ความแข็งคมใช่ป่ะ ความเร็วก็ ประมาณนั้นมันก็ ใช้ความแข็งไถไปได้ บวกกับความโคตรคมของมัน ก็แจ่มนะ engine ใหม่ถ้าช้าประมาณนั้นมันจะ เล่นยากขึ้นมาโดยทันที ขนาดผมยังต้องเอา ปี14 World Cup ไปขายอะ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะครับ เราก็ดูๆไปก่อนนะ เอนจินหน้า เพราะช่วงนี้นี่ราคานักเตะมันน่ากลัวมากครับ ผมไม่กล้าแตะต้องตัวอะไรเลย เพราะราคามันแบบ มันเวอร์อลังการเหลือเกิน แบบ เหมือนแค่มีคนแนะนำมาแล้วก็ ทุกคนก็ตื่นตัวนะครับ ราคาพุ่งเงินกระฉูด ใครที่แบบ มีเงินเยอะๆช่วงนี้เก็บไว้นิ่งๆเลยนะครับ ไว้รอให้ ตลาดมันนิ่งๆก่อน แต่เนี้ยจะไม่นิ่งแล้วเนี่ย ให้มันมีหลักแสนบ้างนะครับ โหการ์ดพวกนี้มัน ทำมาทำไมไม่รู้เนี่ย ดูดิ ตำนาน ไม่มีสักตัวนะครับ ไอ้แรงในมือถือ ชักรู้สึกว่า ไม่น่าเล่นละ <laughs> แต่มันได้เงินเป็นล้านนะ ล้านกว่าๆ จะเปิดการนักเตะนี่ห่วยแตก ขังเก้าอ่ะ ท็อป100ครับผม ขอหน่อย 14 ใบนะครับ โอ้โห ดูเลยหลักแสนยังไม่มาเลย อ้าว วิลเลียนครับ โอ้โห ซ้ำเลยนะ ดีใจเหมือนได้นักเตะหลักล้านเลยนะครับ จากการ์ดพวกนี้นี่มันเป็นอะไรที่ มันจะยากไปไหนนะ โจฮานครับผม คาซิยาส DKR มาเลยเด้อ ลูก้าโมดริชครับ ไปกันที่ ท็อป200นะครับ ตำนานไทยมาไหม ไม่เห็นคนตั้งขายแล้วเนี่ย อาจจะบวกนอกกันอยู่ ถ้าได้นี่ผมจะเป็น คนแรกที่ตั้งขายเลยนะ <laughs> จริงๆก็ต้องมีคนตั้งขายกันบ้าง เดี๋ยวไปแลกเปลี่ยนนักเตะบวกนักเตะก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคมาต่อกันนะครับ ผมก็ลืมบอกไปนะสำหรับ ID สำรองที่ผมทำคลับนี้นะครับ โปรเจกต์ของผมนะ ภารกิจของผมนะครับ คือ เก็บเงินให้ได้ 100 ล้าน EP นะครับ เพื่อที่จะบริจาคครับนะ ตอนนี้ก็ยังเก็บอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ได้มาครึ่งทางแล้ว ไม่รู้ของฟรีเนี่ยมันจะ ทำให้เราไปถึง 100M หรือเปล่านะครับ แต่ดูแล้วก็ได้มาสัก 20-30M แล้วแหละ โอ้ ลอบัสก้านะครับ ตัวละ 1,500 ขึ้นไปตัวละ หลายแสนนะครับ แล้วก็ลงมา หลักหมื่น ยูโร 08 โอ้ เออ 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 ใช้ได้อยู่นะ ตุ้ม โอ้โห กินไฟครับ ใช้ได้ ใช้ได้ ตำนานไทย เฮเลล่า วาราน มาทุก แล้วก็มาตุยดิ วารานนี่มาแทบจะทุกคลิปเลย ไม่ดิ ไอดีนู้นก็มา ไอดีนี้ก็มา นักเตะมันก็จะซ้ำๆไปอย่างนี้แหละ เคยเราจะหมดโอกาสลุ้นตำนานแล้วนะ ใบสุดท้ายแล้วนะ ไอเย็นล็อบเบนครับผม ก็เพิ่งตีแตกไปนะ <laughs> มาครับ อันนี้ก็ได้อยู่นะ ผมก็ได้หลักล้านอยู่นะใบนี้ <laughs> เฮ้ย เหมือนไอดีที่แล้วเลยอะ เตอริดครับ ขึ้นมาแล้วครับผม แล้วก็ลงใหม่ ชาม้าหัวล้าน มาลุ้นบวก2ถึงบวก5กันนะครับ ใกล้จบแล้วนะ World Cup ครับผม เอ้ย โอเค เดี๋ยวผมจัดบวก5เลยนะครับ โอ้ บวก2เอง ปี14น่าจะดีนะ บวก2 บวก4ดีเฮ้ย โอเค บวก3ก็ยัง โอเค มาครับ ไคลแม็กซ์ของเรา เบส30นะครับ บวก2ถึงบวก5รวมปี 2011 ด้วยนะ ก็มันจะคล้ายๆกับการ์ดที่ได้จากการเล่นแรงค์ 1-1 ในระดับดาวทอง A นะครับ แต่ว่ารวมปี 2011 เข้าไปด้วยนะ น่าสนใจครับใบชนกัน ไม่ใช่ชนกันดิ วน5ครั้งครับ 1 เราหวังนะ 2 3 ครับ 4 และ 5 ครับ หวังมาก เฮ้ย มันเคยได้เลยอ่ะ เบอร์ต้อบวก2อ่ะ เออ คุ้นมากเลยนะ โอ้โห จบกันไปนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ลามอส ผมก็คงจะเก็บไว้ใช้แล้วนะ คงไม่ได้ขายนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดก็ได้มาพอสมควรนะ ก็ได้มาเยอะอยู่นะครับ ยังไงมันก็ของฟรีนะครับ เราก็ไม่เจ๊งอยู่แล้วนะครับ โอเค เปิดกันมาจบเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บมาเนิ่นนานนะครับ เราก็จะหายกันไปยาวๆเลย เพราะผมจะไม่เก็บแล้วนะ ก็จะได้มาก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าแบบมีช่วงเทศกาลอะไรที่มันน่าเก็บสะสมเนี้ย ผมก็จะเก็บนะครับ สำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนพิเศษเลยแล้วกันนะครับ นานๆมาเปิดกันทีนึงนะ โอเค สำหรับครั้งหน้าจะเป็นอะไรครับ กดติดตามกด Subscribe กันไว้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้า ID นี้ของผมมีเงินถึง100 ล้าน EP เมื่อไหร่ก็จะมาทำคลิปบริจาค คลับกันนะครับ แล้วก็มาเปิด มันชื่อว่าอะไรอะ กล่องเทพเหรอ กล่องอะไรอะ ม่วงอะไรสักอย่าง แพลตินัม มันเรียกว่าอะไรวะ น่าจะแพลตินัมนะ ของคลับนะครับ โอเค แต่วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ